รีวิวน้ำพริกเผากุ้งเน้นๆจากอีซ้อนะครับเขาบอกว่าเป็นน้ำพริกเผาแบบพรีเมียมเลยนะเขาบอกว่าทำอาหารก็อร่อยกินกับคลุกกับข้าวก็ยังอร่อยเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงวันนี้เมนู test ของเราจะเป็นข้าวไข่เจียวนะฮะโปะเลย รสชาติเขาจะไม่ได้เผ็ดมากหอมกุ้งแล้วก็ไม่ได้หวานมากมีความมันหน่อยๆสไตล์น้ำพริกเผา แต่กลิ่นกับ texture เขาเป็นแบบกุ้งสับเลยนะเฮ้ยหอมมาก อันนี้เดี๋ยวผมจะลองคลุกกับข้าวดู ไม่ต้องมีไข่ยังได้อะคือช่วงที่แล้วเขานิยมน้ำพริกหมูสับกันใช่ไหมอันนี้เจอน้ำพริกกุ้งสับเข้าไป คลุกกับข้าวให้หมดเลยแล้วกัน กลายเป็นข้าวคลุกน้ำพริกกุ้งไข่เจียวนะฮะก็สรุปนะครับน้ำพริกเผาอีซ้อนะครับผมให้อร่อยมากเลยนะรสชาติกลางๆนะครับไม่เผ็ดมากแล้วก็ไม่หวานจนเกินไปนะครับจะหอมไปทางตัวกุ้งนะครับ ตัวนี้ทั้งคลุกกินกับข้าวได้ถ้าไปประกอบอาหารแบบผัดพริกเผาหรือว่าทำต้มยำกุ้งอะไรเงี้ยจะได้รสชาติที่พรีเมียมเหมือนอยู่ร้านอาหารเลยเพราะน้ำพริกเผาอีซ้อเหมาะกับทุกจานเดี๋ยวผมจะแปะตะกร้าไว้ให้นะครับ